ว่านี่เลขจะออกตัวไหนอาจารย์นั่งนิมิตขึ้นมาแล้วตัวเด่นเนี่ย มันจะไม่พลาดนะ ถ้าอาจารย์มองเห็นว่าจะมี6ปักหลัก10 6ต้องมาหลัก10เพราะว่าเขาเคยมาหาอาจารย์แล้ว ช่วงหนึ่ง ถ้าอาจารย์บอกว่า8จะมาหลัก10ก็คือหลัก10เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์บอกว่า9มาหลักหน่วย0จะมาหลัก10อาจารย์บอกไปเลย มันก็มา09เลย ถ้าอาจารย์บอกว่ามันจะปักหลักตรงไหนเนี่ยมันจะ มาตรงนั้นเลยเหมือนกับจับวางครับว่าเลข6หลัก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์ไปบอก3ตัวตรง อาจารย์บอก3ตัวตรงเนี่ยไม่เคยผิดตำแหน่งนะ ถ้าอาจารย์บอก903ก็ออก903 605ออก605นะ แต่3ตัวนี่ก็ออกบ่อยแต่2ตัวนี่อาจารย์ไม่นับ เพราะว่าลืมไปแล้วว่าบอกถูกตัวไหนบ้าง
แล้วงวดนี้นี่ อาจารย์ฟันเอียงไว้เนี่ย
งวดนี้บอก
แม่นจะออกอีกแล้ว
ถ้าแม่นงวดนี้บนอาจารย์ปันสี
สี่นี่คือมาหลักๆเลยครับหลักหน่วยหรือหลักสิบหรืออะไร
ถ้าซีมาอาจารย์คิดว่าอาจจะมา
แต่ว่าข้างหลักสิบข้างหลักสิบเป็นเอียงกันแล้วแต่
แม่นแต่ว่าเลขล่างอาจารย์วางไว้ที่8เลขล่างนี่วางไว้8แต่เลขบนนี่เป็น4งวดวันหนึ่งนี่ มีลูกศิษย์มาถามว่าบนมีอะไรล่างมีอะไรอาจารย์จะบอกเลยว่า อาจารย์บอกลูกศิษย์ไปเลยว่าบน มันจะมี6นะล่างมันจะมี9แล้วนี้อาจารย์บอกไปคู่หนึ่งบนบอก0กับ6ไปมันออก063แต่ว่าเลขอาจารย์มาบอก09มันเข้า แต่ก็บอกเพิ่นไปนำแหละ06คู06แต่มันออก063มันก็มาทั้งบนทั้งล่างงวดนึง
มีอะไรลงไว้เอามาเปิดต่อได้ดูได้
ได้สดนอตตี้รู้สึกว่าเพิ่นก็บอกลูกศิษย์เพิ่นนั่นแหละว่าอาจารย์แซมปล่อยแล้ว ว่าเป็ดอาจจะติดตาคนว่า ก็บอกเป็นภาษาอีสานว่าเป็ดเตะดากู้สนอกคนว่า นอตตี้ได้เพิ่นมาหมู่บ้านเจ้าของก็เบิ่งไลฟ์สดเพิ่นอยู่เบิ่งไลฟ์สดนอตตี้อยู่ เพิ่นว่าอาจารย์แซมปล่อยแปดเพิ่นว่า บ่แม่นเตะไอ้แปดสิเตะดากูบ่นอกวันนี้เพิ่นว่า พอเพิ่นบอกแปดไว้งวดเบิ่งนึงเด้ มันบอกแปดไว้งวดเบิ่งนึง ก็เรียกว่าแต่งวดนี้8อาจารย์เห็น8แล้วก็บนเห็น4
ก็คืออาจารย์เห็นแปดอยู่ข้างล่าง
เนี่ย
สี่อยู่ข้างเทิง
แต่วันนี้อาจารย์มั่นใจเลยเพราะว่าเป็นยังคือมั่นใจเพราะว่าเลขที่อาจารย์นั่งเนี่ย นั่งนิมิตเนาะอาจารย์นั่งสมาธิไปเลขตัวนี้มันลอยขึ้นมาเป็นสีแดง แต่ทีนี้พอตกขึ้นมาอาจารย์เขาไปนอน มันมีเหมือนว่านอนฝันว่ามีคนมาหาอยู่เฮือน คนมาหาอยู่เฮือนหลายบ้านเลขที่ก็ตรงกับเลขที่อาจารย์นั่ง
บ้านเลขที่บ้านเลขที่มีที่อยู่นี่ได้ไหมครับ
แม่น มันตรงกับเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นฝันว่ามีคนถืองูกัดแล้วก็ย่างกลับมาในเฮือนว่ามาขอให้ความช่วยเหลือให้อาจารย์ซอยอาจารย์ก็เลยบอกว่าบ่ไปหาหมอเพิ่นสิมาหาอาจารย์เพิ่นมากันสี่คนในฝันเลยบ่แม่นนั่งก็เลยว่าอาจารย์ก็เลยตื่นขึ้นมาว่าโอ้บ่แม่นเลขมันสิออก เฮานั่งบ่นี่เลขเฮานั่งมันสิออกตัวนี้บ่นี่บ่ เพราะว่านั่งสมาธิได้เลขตัวนี้เพราะบ้านเลขที่เจ้าของมันก็ตรงกันกับเลขที่เจ้าของนั่งอีกมันก็ มีความมั่นใจอยู่
เข้ามาเข้าฝันงูหรือบางคนก็ตีเป็นแปดเนาะ บางคน
แต่อันนี้มันงูมันกัดคนเลย
อ้าวงูกัดคน
งูกัดคน แต่ว่าบัดตื่นเช้ามาลูกศิษย์มาหาบัดถือหมากัด
อ้าว
อันนี้ ก็เลยแปลกคือกัน แต่ก็บ่เป็นหยังมันก็อาจสิเป็น นิมิตหมายที่ดีงาม คืองวดวัน109เนาะแม่นส่วนหลายอาจารย์จะให้เลขแบบ แหวกแนวแปลก บ่ค่อยอันนี้แต่วันนี้คิดว่าอาจารย์ให้ไปแล้วลูกศิษย์เพิ่นก็ ไปซื้อเอาในลอตเตอรี่พลัส คนที่อยู่เยอรมัน ก็ซื้อยกเอาไปเป็นทีละ500-600ใบเลยเหมาหมดเลย ในนั้นนะ ซื้อเยอะคนนี้ก็เป็นซื้อเยอะเพราะเขามีความศรัทธาอาจารย์เพราะว่า เขาถ้าอาจารย์นั่งเห็นตัวไหนก็มันจะมาตัวนั้น
อีกแล้ว5 4 3เข้ามา
ครับผม หลังจากที่
โอเค
อาจารย์
ส่งมาดูเลขที่บ้าน
เราติด เราค่อยไปทำหาที่รอบๆเลขที่อะไรไป
เดี๋ยว ยังหมดจบครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขบ้านเลขที่อาจารย์ที่อาจารย์บอกฟังเมื่อกี้ว่าเป็นเลขอะไร เดี๋ยวตามไปข้างนอกเลยครับ
รอบได้บอกอีกรอบได้บอก
ใส่เลขที่ หลายครับผมเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบ้านเลขที่ของอาจารย์แซมกันครับผมว่ามันสิเป็นเลข อย่างเดี๋ยวตามข้างนอกได้ครับ
ก็คือ8เหรียญ8ก็8มาอยู่หลักสิบจริงๆวันนั้นก็ที่มาแล้วก็เข้านะ และทีนี้ก็ แต่ก็คือว่าเนาะคือถามมา เนี่ยอาจารย์เสี่ยง ธูปคือจับ ให้สินะ บางที
งวดนี้เด่น คือ42
งวดนี้ก็คือเด่นแน่ก็คือ42ถ้าเป็นแนมเห็นก็คือ842 942แล้วก็804เลข3โตว ของวัน อาจสิแหวกแนวไปจาก ที่อื่นแน่ก็ บ่ฮู้คือแล้วแต่เพราะว่าอาจารย์เห็นแบบนี้ก็เลยบอกไปแบบนี้ก็คือหมวดบางนึงก็เห็น09บอกไป09บ่คือไผได้ไหน จน อัน ที่ว่าเพิ่นอยู่ในลอตเตอรี่พัดน่ะ เพิ่นบอกว่าอาจารย์คือแหวกแนว <laughs> แหวกอีกแบบนึงเขาคือให้แต่แปดอาจารย์โผล่มาจะใส่มาให้09เพิ่นว่า <laughs> อาจารย์ก็ว่ามันออก09ได้หลาว่าซั่น โตถ้าเบิ่งบ่เชื่อเลขออก09เด้อเพิ่นก็ อีหลีบ่อาจารย์เพิ่นว่าเดี๋ยวรอลุ้นเพิ่นว่า ออก09ข้างนอกจะเอา3โตหรือ2โต
สาม
3โต
พร้อมเพรียงกันจัด
เอาเดี๋ยวอาจารย์จับ3โตให้เด้อวันนี้ ยังใช่เนาะ อ่ะนี่ละตัวนี้ละ อ่ะอ่ะ นี่
ครับอาจารย์แซมจับให้ครับเมื่อนี้เขาสิจุดกันบอกเลข มันสิออกตัวใด
ไม่มีขีด
เลขธูปลอตเตอรี่พัดครับพี่น้องนี่ กำลังจูดอยู่นี่ครับพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นให้อาจารย์แซมหยิบให้ครับพี่น้องนี่ เพื่อมาจูดเสี่ยงทายเฮาก็รอเอาในกันเด้อพี่น้อง รอเบิ่งในกันว่าจะเป็นเลขหยังพี่น้องเนาะ รอลุ้นครับ เป็น ทีมงานของ ลอตเตอรี่สลากพัดครับพี่น้องเพิ่นมามื้อนี้เนาะ มาอาจารย์แซม อยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องเฮา เอาก็รอลุ้นในกันครับว่าธูปเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็รอเอาโชคลาภในเพิ่นนี่แหละ ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้อง ส่วนเลขของอาจารย์ผมก็ให้เบิ่งไปแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ในป้ายเมื่อกี้เด้อพี่น้องป้ายที่ผ่านมานะ อยู่ในคลิปหมดละเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะมักจึงเอาเด้อพี่น้อง ผมเองบ่าวสิคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิม ของบ่าวสิคานเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณได้พี่น้อง ตามคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับพี่น้องเฮา ตัวข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเลข6ครับพี่น้องเนาะ แต่บ่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพี่น้องเนาะ65เอาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขหยังเนาะ ตามสายตาใน65ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง65สิแม่น8บ่พี่น้องข้างล่างเนาะ อัน8นี่ก็ถือเลขอาจารย์แล้วครับพี่น้องว่างวดนี้เพิ่นปล่อยหลัก8ครับพี่น้องเนาะ ปล่อยเป็นหลัก8เด้อพี่น้องงวดนี้ เอาก็มาเบิ่งว่าเป็นเลข8บ่ข้างล่างพี่น้องเนาะ658บ่ น่าจะแม่น658ครับพี่น้องเนาะ สรุปเลขเด้อพี่น้อง658เด้อพี่น้อง เป็นทีมงาน ลอตเตอรี่สลากพลัสครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสกัดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับผม ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ